อ๋อ
ดีๆได้น้อยเอาดีๆได้
ฮัลโหล
สวัสดีจ้า
ไปอาบน้ำคลองกันพี่น้อง นัดกันแปดโมงเที่ยงค่ะยังไม่ได้เห็นน้ำคลองอยู่
จะไปปาร์ตี้กันน้ำของจ้า
อ้า ย
วันนี้จะเป็นครึ่งบกครึ่งน้ำ
จ้า
เราจะใส่ชุดบิกินี่
ว่า มันแล้วกูจะเป็นผัวมึงนะอยู่กลางนะ
ไม่ได้นะคนไม่ไป
เอ้าเขาก็มีผัวเมียกันแล้วแล้วก็เป็นผัวเมียกันเออ
ยกโลกไก่มาได้อีผมยาวผัวสักมีอยู่ผัวแต่มาไปอ่างวะ ตกลงกันเอาเองเด้ออย่าลืมไปร้านค้าที่อย่าง
ผัวฉันมาที่หลังค่ะ
เอาเบียร์เย็นๆไปจิ๊บๆหน่อยนะคะ
แม่พ่อแม่หลบกันดิ
เอาเอา
ใครจะกินผู้ชายกับเมาตาคัดกันอยู่นั่นกินกันเองแม่เปียง
ว้าตั้งแต่เมื่อไปบุญบ้านไม้แล้วบ่
แต่ก็มีผัวอยู่
กันชิ้นกันอยู่สิได้ผู้ชายกันชิ้นกัน
น้อยน้อย
ผัวแต่ก็มีอยู่นะ
อ๋อมันคือลงของแท้ โอ้โหน้องไงกุ๊บนี่ ห่างขั้นไก่ ตามมาไปฮอตของแล้วกัน
มันก็มีผัวอยู่แล้ว
ใช้โพนางตุ้ยนะมาแล้วบ่
โอ้แต่อยู่ของ
เอานั่นนั่นบ่
ลงไปแล้ว
ลงแล้ว
โตเกียวต้อมนะ
เขาก็มาซื้อเอา
บอ พวกของหินนะ
เบียร์เอาเครื่องดื่มนะคะปิกนิกกันพี่น้องจ๋า
พวกของหินนะเตะทิพแล้ว ผัวข่อยมีใหม่อีกแล้วจะไปเบื้องโลดหนาใหม่
คนไหน
หัวหนักการมาอีกเลย
โอ้
ไป ลงเลยเขาสิไปส่งเฮาอยู่หาดก่อน
มันสิได้กินได้ยามยังบ่ได้มันสิได้แวะแต่คุยกันแล้ว
วันนี้
จะนอนกับติดโลกและผัวหลาย
กูพาไปกะ เบายาวนะคะ
ไม่ใช่เกี่ยวยาว
เบายาวบานุเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว
เขาคือบ่มีแก้วยาง
เอาแล้ว
ข่อยบ่ติดโรคหรอกข่อยเสียวข่อยกินเป็น
เขาจะเอาพวกกระเทยไปปล่อยหาดนะคะมัน
จุบน้ำห้อนลวกไปทอดก่อนสิกิน
ฮะ
ตาเสื้อก่อนบ่
เอาแล้วเบียร์เอาแล้วแก๊สหนึ่ง
อะไรเจ๊
ห้วยหมอนี่ หลายคน
ไปให้ลาบเลย
ไปจ้า จะพาได้
เงาลงคาแล้ว
ไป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 
เงา คาแล้วไปนี่ทานครับเชิงรถเห็นนุ่งสุดเดี๋ยวนี้นะ
เออ ทหาร <laughs> ไปให้ทหารทำซึ่ง <laughs> สายเฮ้ยผมว่าทหารมันก็บ่มีจักคน
พ่อเออมา
ประกอบ
ก็
ขึ้นมาที่สิเก็บก็
ฮอดท่าแล้วจ้ะพี่น้อง
ถึงแล้วจ้า
อันนี้บ่เพื่อนที่เฮานัดกัน <laughs> เข้าใช่
อาซ่อมมากันเลย
หลังนี่บ่ มึงจะลงได้บ่
ลงทั้งผู้
ถุงยางเนี่ย
ลงผู้
พูดเอารถไปได้เยอะ
แน่ เอารถไว้กับมาค้นเอาของนะไหม
เอาลงไปแล้วมันก็ตกน้ำแต่ว่า
เฮ้อเอารถนะ
ไปเบิ่งก่อนเด้อ
นี่เอาลงวางนี่
เอาไปเบิ่งก่อน
สังหรณ์บังดู ปาดน้ำคือหลายแท้
มีเที่ยวน้ำร้ายค่ะ
ทาริโอใจวิววิว เสือ
มันต้องกว้างก็ต้องพูดแล้วเนาะ
กว้างข้างนี้มันบ่มีเกาะมีดอนบ่ค่อยมีโขดหิน
โอ้เฮ้ย พันพันโบกพันอย่างนั้นดิ
สามพันโบก
ยังจะว่าแห้งก็ล่นอยู่
เออก็นั่นแหละก็โลโลโก้
ย่างขามได้
โลโลโก้ไปสั่นแหละ
เอ อ
ฮ้อนฮ้อนมึงกูไปนะ
เออลงมาพี่
ฮ้อน เออไปไปเอา
เอาไม่ล่อละทั้งหน้าเด้อ
ทำไม ตีตีอีผู้ครับบ่ ถ้าตีอีผู้ครับให้มันเบรก ให้พอเสียวมึงตาลาดรถอุ้ย
ไปไม่เที่ยวเขาก็หลักทางนี้เอาลาดเล่าเนี่ยนะ
มันขึ้นมันจะขึ้นได้บ่ ไว้ไก่ปลาคือไก่ของ ไก่ของ โอ้ยน้ำขึ้นมาลายแท้ หีบสมบัติไง
แยกตำยานจ้า
หยิบสมบัติมาแจ็คนี่
อันนี้เขาเอิ้นอีหยังก็เฮ้ย
แยกแม่น้ำคลองทางบ้าน
อันนี้ใส่ป่า
เฮาจะสิมันกว้างกว้าง
อืมน้ำคือใส
ต้องไปไปเที่ยวซับ สามพันโบกสามพันเหลือง
โอ้ยเฮ้ยบองเขาขายป่าอันค้างป่าบ่ยักแต่น้ำคุณนะ
มันย่างขามพลาดได้ย่างขามไปพังไทยก็ได้
น้ำจนคุณมองนะ
อันนี้มันกว้างมันเป็นเวิง
สายดอนตอนไหนตัวห้าสิไปนะ ตัวนี้บ่ หาตัวนี้เนาะ ไปหาเก็บไข่นก ถ้าเบิ่งนั่งตุ๋ยลงมาพี่น้อง
ไม่เสียวไม่เสียว
นักแซวยังเห็ดเบรก จะไม่เห็ดเบรกเอา
ทีนี้แกปล่อยมันชุบลงนี่เลย
เบรก <laughs> อีนายคอยเด้อ
คอยได้ไหมเสี่ยว
เบรก
คอยได้
ไม่ยานเด้
มีเบรกอยู่ว่ารถอ่ะ
ในใกล้พัวซะนะ
นี่สายบริเห็นเห็นแต่ไก่ <laughs> พอ จอดได้หันแหละ อ้าย
ไม่เนาะ
<laughs> โดดบึ้มบึ้มภาคเลย ไปเก็บเอาอุปกรณ์ฮาวลงมา อหยังบัดนี่ สิไปโฮนบัดนี่อหยัง เออเป็นตะเล่นดีนะซุ ป้า
โบดไอ้แล้วไอ้นี่จะคือแอร์ขวายได้แล้ว
อย่าคือแอกควาย
มีน้องมานอนซื้อเสิร์งกันต่อลงหุ้มเนาะ
นอนก็นอนถือเสิง
จอย มาเสิร์งกูแน่นี่จอย
เธอเอาเบียร์นี่เฮ้ย
ไปโซดาโซดา เฮ้ยจะกำใจหัวเขา
ยอดผักกุ้มเลยดิเฮ้ย
เนาะ
ปาดงามงาม
เฮ้ยเมื่ออ้อมเลย
เออ
มาจะเอามาอ้อม
ฉันผัดบ่มักออมมักอันนี้ เห็ดส้ม
เปลี่ยนรถไปสิบไลลงน้องบ่
ลำใดเด้เหือเขา
บ่ไล่ดอกมั้ง
ไว้หั่นแล้วมึงก็อันนั้นไว้
คำหัวบ่แม่นสิไปงอกเฮา
เฮ้ย
คันพาเขาลงมาเนาะ
ว่าเสี่ยวมึงผู้ย่านก็มู
เพิ่นผู้สีนั่งถ่ายอยู่กับซาเล็ก
เพิ่นแห้ง
สินั่งถ่ายอยู่พี่พัดใส่เสื้อซูซี่เฮ็ดหยัง
เพิ่นบ้านเขาคือว่าเราบริไกลก่อนบริไกลของเนาะ
บ่ได้เคยขี่เหือขามมั้งสงสัย
จอย พี่เสือปะ
บ่เคยขี่เหือขามโค้งจักเทื่อ
ถามจะไปฟังไทย แล้วบักจอยแล้วไปเจอนะ
แหน่นั่นก็สิซ้ำกันแต่ว่า
แบบหลักขามันนะ
บักจอย
คนขับเรือมาแล้ว
มันเป็นไม้พยุงบอกคะ
คนขับเรือกำลังมา
ไม่พยุงไป
โอ้ยมันมีเสียงเพลงนำพร้อมได้มึงนู้น
แล้วบอกจอย
ข้างหน้าได้นำได้นำวิเศษพร้อม
เขาเลี้ยวเบิ่งไลฟ์เถอะได้แบบว่ารถแบบรถสไตล์นี่นะ
เอาแต่ของ คนใดข้างหน้าข้างล่าง
มาสองบ่
เมนวัดช้าง
โอ้ยปัดยามล่าเลยกว่าเอ้ย
เซียว มึงสิบ่ปิดหมอ
บาใช้ยุ่งพอดี
จะเชื่อมันเป็นเซียว
ไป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 ลงเหือลงเหือ
ไม่เซียวมาไล่จะเชื่อบ่
ลงเหือนะจ๊ะลงเหือ
ให้เพิ่นหาใบบุญ
ปาดสิไปส่งกระเทยก่อนบ่ บ่นู้น มึงสิข้ามไปส่งกระเทยก่อนบ่ <laughs> อีสินการอีสินการห้าวห่าว
แต่ยังกระโดดที่ขอโพดเลย อาโพมาได้เมนั่งนี้
เออโพกับมาฮับเอาเมดีกว่า
โย แล้วพันเมื่อลุมเมยอดมันเมเม
น้อยเมียใช้เฮ็ดผ่าฉลงเจิดลงคือบางเฮ็ดอะไร
มันเมื่อลูกเมียยอดมันเมียบ่อยเฮ็ดเออ
ไอ้น้อยมึงห้ามเอานะกูแน่นตุน ไปลงพอโล
มามาไปลูกไป
กูลืมเห็น
เป็นยัง
เฮือแต่ละลำก็มีโทรทัศน์ <laughs> เนี่ยผู้
เขามาติดโทรทัศน์แต่ว่าจะมากับเงาเลย
โอ้ยขนาดนั้นบัดเฮือมึงคือบ่มีโทรทัศน์นู่น มีทีวีให้เบิ่งพ่อมึงนะผู้โอ้ย
มันก็มีรถใหญ่นะเนี่ยเฮือคันนี้ก็มันมีสายอย่างรถนะ ต้องทอนได้จากเส้นได้
อีนี่
โอ้
มึงคือบ่ลงไปเฮ็ดอยู่น้ำมันจังเย็น
เฮ้ยมันสิรู้จักว่าหมอยลนบ่ลนเฮ็ดอยู่น้ำนั่น
โอ้ยล้างพ่อมีห้าต้มมึง
บ่ได้ว่าได้ไผสิล้างยามนี้
เฮ็ดอยู่กลางคลอง
มันบ่แม่นยามหนาวจังล้างขี้มันคม
มึงสิ มึงสิขึ้นไปโยมก่อไข่เซิงเบ้า
ยามนี้ขี้ห้ามบ่ได้คมไผสิล้าง
ซานมึงก็ขุดขี้ทรายนั่นทมเซิงกะโหลด
จ้อยเอาไปเสื่องกันนะบ่นำไรนะจ้อย เลิก
อุกใจเด้
ไปนี่ก็ไปเซิงนางว่าเปลี่ยนบรรยากาศไปเซิงอยู่ชายหาด
น่าย้อนหัวเข่ากู
อีห่าผู้นั่งคาดทั่วเฮือนน่ะบ่มันนักไข่หีมันน่ะ
อืม
โอ้ผมไข่หีเหลือมมาๆไว้ซะบักพร้าวนะ
อย่าตอดแม่ลูก
ไปนี่มึงเอาบักหินทับเด้อมันใหญ่โพด ทับทิ่มหาดพุ่น
ถ้าว่าเรียกเบิ่งนะมันเหลื่อมเมาๆในซ้ำมักทับทิมพุ่น
กูว่าบักพร้าวหาว ผู้บ่าวไปก่อนเด้อ
จ้อย จ้อยอย่ากล่องลาย
นางสิไปปูผ้าสลงค่ะ
อย่ากล่องลายไข่มันหยานมันไปหอดแล้วมันสิมีตึง
ฮอนดี
เขาขุดไปเซอร์เบได้แม่สิขุดละกินเด้อพี่กระเดิดเด้อ
ไปโซเฟอร์
โอ้
เอา เออมันก็ว่าทางนี้
จ้อยไปเท่าไหร่ได้เยอะกินหำ
เอาอีกแล้ว ไปงานทางจับอยู่ดิ ว้าวเย็นได้ป่ะเนี่ย เย็นห่วยห่วย
อย่าตีกีฬาอย่าตี
อย่าหายใจลิโอยุ่มยุ่มดาก
แม่นี่ก็ให้ชอบ อีหู้นะ
หน้าจ่อย
นี่นะฮิปนี่บอก
หน้าเหลียง
เด็กเด็ก เฮ้ยไปจงกระแป้งนี่เจ้า อาจารย์กระแป้งนะฮิปนี่บอก
โจกกระแป้งท่าบอ
แล้วแต่
ไม่เคยโจกจักเธอ
จะเกิดได้วันไว้ก็เข้าแล้วไปโลด เออลำนั้นเฮ้ยพ่อมาหยองแต่น้ำหวานคือนี่นะ
น้ำใสใส
เย้
ฮะ
เออลำนั้นพ่อหยองแต่น้ำหวานคือนี่นะ
เออ เนี่ยเขาจะเอาลงหาลงในนี้ มีแต่โขดหินโอ้ยคักเด้ พลานหินกลางโค้งเลยโอ้ยที่นี่นะเลี้ยวเห็นขี้ดินทรายแล้วนี่ตื้นเลยได้นี่
แต่พูดแต่ฟัง
โอ้ยแค่นี้ตื้นโชว์แต่โขดหิน โขดหินโขดหินโขดหิน
ว่าตรงนี้
เฮ้ยแต่ยังห้ามปากป่าน
ผู้ย่านนะกะ
เบ็ดไปเลยนะ
มึงอู้มาซะตุ้ย
อ้าป่าแล้วไปยังไรกันแล้วนั่น
เซอ
ใส่แซวอยู่ป่านั้น
อันนี้เป็นพลานหินกลางโค้งเลยนะพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย
ฮะ
เอาพัดตะลุงอะไรคุบเอา
ป่าได้ ฮ่า
ป่าลายกันเนาะ
โอ้โหไปตั้งมาพอ เดินไปค่ะ เดินไปเลยค่ะ โอ้ยเนาะ
บ้านนอกกินจอกกินแหนกินต้มดอกแค่กินต้มดอกกระเจียว ไปส่งจะซื้อลูกหลานด้วยจ้าไม่น่าเด็กนะ
โดย มาเล่นน้ำกันเถอะ ไปเล่นน้ำกันดีกว่า โอ้ย น้ำใสไหลเย็น
มีมวยไหม
เฮ้ย มันมาของมันมาใส่ชุดใส่ชุดนัก นักมวย
ไปหางุ้มนี่ล่ะไป
เข้ากระทำต่ำหินนี่แหละ
มันอยู่แถวนี้ ฟาดเฮ้ยมึงไปตะลองแล้วบ่ ในพวกน้ำมันไหลตาตาดอยู่ โอ้ มันอยู่ในใดกระแป้ง ให้บ่อีน้อย เห็นบ่
จำอยู่ดีเลย
ว้าว
หอยกับกี้ไม่อยู่ใส่กัน
มันอยู่คุก
แจ็คหอยยังอยู่ใส่ ให้สิงุ่มเป็นจะงุ่มแบบไหน
เดน่ะลงน้ำในเซียวอำมาลาน่ะ
มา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 
งมมาปะคอ
ว่าว่ารถไป
กินเบียร์ก็จังเล่นน้ำมันอยาก
มาเสีย
โอ้
ไปมาเสียว่ะมาเสียตัวเอง คือว่าไปงุ่มกับมาเสียมาว่างุ่มไปงุ่มมากละ
สามพันโบก เมืองลาว
งบไปงบมามันถือไข่ไม่เซี่ยวเว้นไม่ได้โอ้
ปาสิไหลหอยใหญ่อีกแล้ว
งบไปงบมา
มากลางคลองบ่มีสัญญาณนะจ๊ะพี่น้องค่ะ อันนี้เฮามาตากแดดเลยนะคะให้เขาไปรับเอาพวกผู้ชายกลับมาอีกก่อนแล้วเฮาจังสิเข้าไปทางคุณแล้วนะเฮ้ย ทางหาดพุ่น พูน หาดไปทางคุณทาง ฟาดเปิดแล้วบ่ เอาจอกมาได้ไหมนี่เฮ้ย อืมเนี่ยเย็นให้เจ้าที่เจ้าทานอย่าท่วงอย่าตื่นลูกหลาน
นี่ก็ไม่เที่ยวก็ไม่ใช่ก่อน
นี่แนะนำสติงนะ
อ่าได้แล้ว
ได้ใส่ เอา เออนั่งได้กับแป้งแล้ว
แท้ว่าเพราะว่าเนี่ยเขาเอิ้นว่า
ได้แล้วหนึ่งตัว
กินรถไม่ง่ายฉันได้เลยเนี่ยกินรถ
ลงหน่อยแม่โอ้นั่น นั่น
เหรอ
โอ้ บ่เหรอ
อันนี้ไม่ใช่รถ
เอาใส่ยังใส่บาท ในหม้อนี่เหรอ
อันนี้ใส่ขอขอมา
เออใส่หม้อ
หม้อ
เฮ้ยแกน้ำแข็งอ่ะนะก็อยู่พูดทำไมเนี่ย
เอา
เฮาก็คิดว่ามันสิอยู่ต้นไม้อีหยังเนาะ
ต้นไม้กับผู้เล่นอยู่หาดมันมาใจมันไปส่ง
ลูกหลานเด้อ
เอาใส่เบ็ดเลยครับ
อย่าท่วงอย่าเตือนลูกหลานเด้อกลางคลองแล้วนะคะแดดแดดเลยพี่น้องเลย
แต่แต่
สวัสดีจ้ามาเล่นน้ำเด้อจ้า
ถ้าน้ำผิวเสียหมดแล้ววันนี้
อู้ตำผิวเสียมันเสียไปใส่
ไปเมื่อแล้วเป็น นั่นแล้วทาง หัวกับผม
โจกนี่ไปอนามัยเดียวคือออกไปยากกับจะไม่อนามัยน้ำแข็ง น้ำเที่ยวจอกแล้วไป
ถ้ากระดงเสือไม่เซี่ยวที่เขาไม่เซี่ยวก็ใส่
จังหวัดสิกินไว้แท้
เฮ้ยไม่มีอย่างไรนี่นี่
นี่ไม่คงอยากเอาไว้
นะ
อุ้ยตกใจเบิด โอ้ย
เห็นที่กันฮอด
เฮ้ยบอกโอ้ย เฮ้ยมันแบบ
ไม่ได้ส่งนะชู
ขาว
ใส่แม่ก็ใส่สีขาว
จะต่างแล้ว มันเพื่อนกระถิ่นมันซักออก
จะได้ลูกหลานเด้อ ใช่ใช่ยา
ดอกลงเลย จะกินข้าวเด้
อันนี้ครับเลย
จะกินข้าวเด้มันคือบ่มีห้องกินบ่ ให้อะไรจับเอาป่านะนะทำอย่างนี้แฮนะ เขาก็กินบ้านไรอยู่ในสมุนก็ได้
เฮ้ยใช่
เขาให้ใส่เบ็ดกันเข้าไปพี่เนาะเราไปจงอยู่หาดอยู่โฮมเนาะ ให้รักกินแม่งแก้วเข้าไปนี่
เออเฮ้ยพี่อยู่หม่องกลางๆกลาง
เวลากินแม่งแก้วเขาเนาะ จะมีหมองขี่เด้
โอ้ยกี่ไรลงเลย
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวมาหอนหิน ขี่ในน้ำเลย มันเกี่ยวมาทางหน้าปั๊บโหลด น้ำบ่ไหลมันเวิร์นมัน อืมที่เขากินปะ
อืมนี่ใช่อัน
พระลานหินพระลานหินอยากกินเข่าเด้
แท้ๆว่ะเฮ้ยยังเพิ่งขึ้นเนาะเพราะมันดักป่าใช่เนาะ
บาบรรณบอได้คุณนึกเลย
อ่ะคุณนึกว่ามันได้เมียอยู่ที่ตรงนั้นบอก
ไอ้
บอกบอกเลยคุณลงมาหนังสองคน
เมียอุบล
นะ
เมียอยู่บน
เนี่ยอยู่อุบล ครับแยกกันอยู่บ่
นี่มาต่อบ้าน จะพาสปอร์ต
ทั้งสองคนน่ะ
บอสุนัยบ่ท่านได้มีเมียโสดอยู่
น้อยนะ
อ้าวลูกอันนั้นดิเฮ้ย
ยาย
เมตาน่ะดิ
เออเมตตามันคือเมตตา
คนยังช่องเมตาน่ะดิ ยูทูบ เมตาน่ะดิ
ไอ้มันเนาะ ชื่อบักยังวะอืม
ตา
อืม
ลูกเกียวไปเล่นน้ำป่ะ เกียว
ไปไปหางบแปะ
อ้าวเย็นที่สุด
โอ้ยเนี่ย
ไปหางมหางม หางมหางมหางม นางตุ๋ยลงแล้วนางตุ๋ยลงแล้ว นางตุ๋ยลงแล้วนางตุ๋ยลงแล้ว เย็นไหมน้อย ได้อ่ะ โอ๊ยโอ๊ยน้ำคือไรแห้งแท้ <laughs> แย่งงวกหน้างวกหลังอยู่เจ้ากระเบื้องไม่เสียวตอนที่ยางไปชกชก ไป
ไปบ่เป็น
ว่าเป็นยังกะย่างไปตามบักหินหัน เอา เอา นี่ ลงโลดเออ อุ้ยน้ำมันนะครับ น้ำไหลรวยๆเย็นเย็นมีแต่โขดหินเลยอยู่กลางคลอง
เล่นไม่หมดตาย ป๊าบเดียว จะมาไปวัด
เดี๋ยวลงมาถ่ายกันสิบ่ทันได้ลงให้เบิ่งง่ายๆดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันอยู่กลางคลองมันบ่ได้มีสัญญาณ มันมีแต่สัญญาณไทยเฮาบ่ได้มีซิมไทยมาใส่ ผลเจียมาลานั่ง เอาอันกระแป้งแล้วค่ะ ได้บ่อีน้อย ได้บ่เฮาก็ได้ตัวเดียวนะเขาล่ออยู่นี่ <laughs> จักมันอยู่น้ำได้บ่ได้เคยหานะคะ หาบ่เป็นนะคะ
เย็น
เจ้าคือบ่นุ่งเสื้อไม่เสียวเจ้าหา
เจ้าไหนแล้วมันไม่สุดใจ
เราบ่ได้ใส่มันเราสิมาซักอยู่แล้ว
เฮ้ยใส่เสียไม่เสียมัน
ตัวมึงไปขี้บ่ เวนเปอร์ มึงไปเอาแป้งกับแป้งอะบ่ โอ้น้องไปเลยๆเฮ้ยเฮ้ยเอามาลาบเท้านี่นะ สาหร่ายน้ำของ
ใส่ไปเห็นเป็นเตอ
มันบ่ได้อยู่หมองแถวหมองน้ำไหลบ่เฮ้ย
แป้งมันบ่ได้อยู่หมออืม กับแป้ง
มันต้องอยู่พูดต้นอันนั้นนะ ต้นเนี้ยก็
อากาศถึงว่าน้ำสิเย็นพี่น้องเอ้ยคันลงมาน้ำคลองนี่นะคะ ถ้าเบิ่งเท้าลิโอมืออื่นนี่เป็น
ขาวพร้อมนะจ๊ะ
เป็นการพร้อมแล้วนะคะนี่นะ แขนเพิ่นก็สิดำมะลึดเลยแล้วนี่ โอ้ย ไป อุ้ยน้ำตรงนี้ให้กระไรคัก ร้อยคืออำมาลานะ <laughs> ร้อยพันร้อยนี่น้อยขาลงไปซุบลงวางหินเฮ้ย อุ้ยน้ำมันใสแห้ง
น้ำใช้แห้ง น้ำใช้แห้ง
น่านคอยว่าเลยนะทิมเสือนะใส่มาน่ะนะ
เสือในสันโอ๊ตแต่เสียดาย ไปที่พี่หู
มันดำมันซากบริออกเด้อมันถือจะไข่น้ำ ได้อะ โหเย็นจังเลยทุกคน
จากร้อยดิ
กะลอย
ร้อยเดียวมันกี่
ร้อยโลด ร้อยโลด
จะกี่ร้อยไปทางไหน
สิไล่ลงหาแกงนั่นแหละ
เฮ้ยนี่
ปะ
เธอหน่ายพี่เคยไอ้พามาเฮ้ยมันจะในขี่เฮือไปเลยเลย
แม่นบ่
เมนตด
ไปเลย
ตดไทยน้ำกับเมนเมน ไปสามโต
กับผู้เหรอ
ใส่
แป้ง
มันมาอยู่จะได้เงาอันนี้นะ
เอ้า
ใส่
ให้อามาล่าใส่ทงส่ง
เอา
มันสิบ่ไปบ่ เธอหน้าเฮ้ยพี่เคยไอ้พาไปจะห้าขี่หล่อห้อยฮอนลงๆนะเฮ้ย
เออ
แต่ก็ขี่ไปหาจกเอาต่ำกับปอกให้เลยเลยเขานะ
ใส่
มันก็เจ๊งได้แปดโต้พุ่น เฮ้ยมันสิความฮีคอยเอ้ยคอยเตรียมความฮี
ไม่ได้
เอา
เอาได้เลย กระแป้งจ้ะกระแป้ง
เฮ้ยเย้ เย้เย้ เอ้ยครบเจ็บ
<laughs> เอามันคือมาอยู่จะได้เงาอันนี้
เย้เอาเฮ้ยกระแป้ง
มาเนี่ยเอามาแล้วได้อีกแล้ว ป้าดเอามาแล้วได้อีกแล้ว
เฮ้ยทุกอย่างผมคือมาทุกอย่างครบแพ็กนะ
โอ้ยมันใกล้แล้วพู มีไฟนะไดสะ ตอนนี้แน่จะสิไล่ลงหันบ่
พอไม่ไข่
ไม่เอาได้ได
พอไม่ไข่ตัวเดียวทั้งนั้นแห่งลายนะ
อีแป้งอีแป้งอ้า เย็นเลย โอ้ยเย็นเย็น
เฮ้ยโทรศัพท์แนะนำล่มบ่เป่าลงหอ ยิงโทรศัพท์แนะนำล่มเที่ยวล่ม
โอ้ยลมนะโอ้ย
บ้าหนึ่งจังหวัดมันกรุงเทพนะเฮ้ย
เย็นเย็นพี่น้อง เย็นเย็น เย็นมากมากเลย มาตามมาทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้สิเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งซ้ำนี่ก่อนพี่น้องจ๋า เดี๋ยวป่าปูป่าแนะนำให้ยังไม่ทันได้กิน เดี๋ยวเราติดตามคลิปหน้าพี่น้องพาลิโอกับลงไปเล่นน้ำย่างเย็นชื่นใจแต่ว่าเพิ่นสิการนะบัดเพิ่นเมื่อนี่นะ มันสิเป็นเขต
สบายดี
ไปเลยทุกคนติดตามคลิปหน้าจ้า แต่ลงคลิปยังไม่ได้